ก็สวัสดี media แล้วก็ partner ทุกท่านนะครับ แนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ผมตั้มศิริศักดิ์นะครับ เป็น Technical Specialist Intel ประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูด Product นะครับที่ Intel เนี่ยมีความตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่สุดในปีนี้ที่เราจะ launch ออกมานะครับ เราเรียกว่า โค้ดเนมว่าตัว Sapphire Rapids หรือว่า Fourth Generation Intel Xeon Scalable Processor นะครับ ต้องบอกว่าทำไมเราถึงภาคภูมิใจ Product ตัวนี้นะครับ เรามองถึงเกมการแข่งขันในเรื่องของตัว Data Center เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มองในเรื่องของการที่เราเพิ่ม Core Count จำนวนของ Core หรือว่าการเพิ่ม Clock Speed แล้วจะวิ่งเข้าไปตอบโจทย์นะครับ การทำงานของ Workload ต่างๆนะครับ เรามองเรื่องของ Strategy เนี้ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เราเริ่มที่จะ lay strategy แล้วก็ build platform ตัว Sapphire Rapids ขึ้นมาเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือเรามองจากเรื่องของ workload approach นะครับ สิ่งที่ workload ต้องการจริงๆในส่วนที่เป็น data center เนี่ยมีอะไรที่รันอยู่ข้างบนบ้างนะครับ แล้วเราจะเร่งความเร็วของมันเนี่ยให้มันเร็วขึ้นได้อย่างไร นอกเหนือจากการใช้ core processor นะครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับ พอเราเห็น workload ที่มันต้องการแล้วนะครับ เรา build accelerator ต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัว processor นะครับ เราเป็นเจ้าเดียวที่มี accelerator มากที่สุดในตลาดนะครับ เดี๋ยวเราชี้ให้ดูว่าทำไม accelerator มันมีข้อดีนะครับ มันมีความแตกต่างแล้วก็มันเปลี่ยน market นะครับ ภาพที่มองเห็นใน data center ไปอย่างไรนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ที่บอกว่า most sustainability นะครับ Product เราช่วยในเรื่องของการลดการใช้พลังงานได้อย่างไร เมื่อเรา introduce ตัวเรื่องของ accelerator เข้ามาในตลาดนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าตัว fourth Gen นะครับ เรามีอะไรใหม่บ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องที่เข้ามานะครับ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ accelerator นะครับ เรามีตัวเร่งเนี่ยมากมายนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวของ processor นะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่าตัว in-memory analytics นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ database ต่างๆนะครับ เรามีส่วนที่เรียกว่า data streaming accelerator นะครับ เร่งการ move ข้อมูลทั้งหมดนะครับ เรามีเรื่องของ dynamic load balancer นะครับ Net- Network packet processing ต่างๆนะครับ ลูกค้าหลายที่จะเจอในส่วนที่เป็นแบบ core network ห้าจี ต่างๆนะครับ process ยังไงให้ใน processor ให้มันเร็วขึ้นนะครับ Quick Access Technology นะครับ ตัวเร่งการเข้าและถอดรหัสนะครับ รวมถึงการ compress แล้วก็ decompress นะครับ อันนี้คือใส่เข้ามานะครับ นอกจากนั้นเรายังมีตัวเร่งอย่างตัวที่เราเรียกว่า เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Advanced Matrix Extension นะครับ ทุกวันนี้ workload ที่เป็น เอ ไอ นะครับ ต้องการการประมวลผลแบบ เอ ไอ ที่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็น generation เดียวในตัว Data Center ที่เราใส่เทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัว processor นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมี innovation นะครับ ในเรื่องของตัว ไอ โอ นะครับ ดี ดี อาร์ เวอร์ชันใหม่ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ความเร็ว สี่พัน แปดร้อย นะครับ พี ซี ไอ เวอร์ชันใหม่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซี เอ็กซ์ แอล หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซี เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะเป็น new chapter ใหม่ในส่วนที่เป็น ไอ โอ นะครับในการเร่งความเร็วในการคุยระหว่าง device ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือใส่เข้ามาอีก นอกจากนั้นนะครับเรายังมีในส่วนที่เป็นเราเรียกว่า Max Series นะครับกลุ่มสำหรับใช้ Memory Bandwidth สูงๆนะครับเราเอา Memory เนี่ยเข้ามาใส่ในตัว processor นะครับใน generation นี้ก็มี support นะครับเพื่อลดเรื่องของ footprint การใช้ ดี ดี อาร์ นะครับอันนี้ก็ introduce มาในตัว generation ใหม่นะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีกลุ่มที่เป็น Network นะครับเราใส่ตัว instruction set ตัวใหม่ที่เราเรียกว่า New ไอ เอส เอ นะครับ process เฉพาะ packaging ที่เป็น ห้าจี ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะวิ่งเข้ามาเร่งความเร็วในส่วนที่เป็นการทำงานของ ห้าจี Network Packet Processing ต่างๆนะครับตัวนี้เราใส่เข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับรวมถึง ดี ดี อาร์ เวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับ ดี ดี อาร์ ห้าจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ Memory Controller ที่มันเยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ ทีเนี้ยเมื่อกี้เราพูดแล้วเรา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 เริ่ม introduce innovation ในส่วนที่เป็น ไอ โอ นะครับสิ่งที่เราได้อย่างตัว ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ bandwidth ก็เร็วขึ้นจาก generation ที่ผ่านมานะครับ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังใส่เทคโนโลยีในการทำ error check ต่างๆนะครับเพื่อให้การ press data ต่างๆ การ compute data ต่างๆนะครับทำได้เสถียรมากขึ้นนะครับอันนี้คืออัปเกรดในส่วนที่เป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับส่วนที่ สอง ก็คือ พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ นะครับเป็นเจ้าแรกในส่วนที่เป็น Data Center เลยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่การ communicate ระหว่าง ซี พี ยู กับอุปกรณ์ต่างๆ ในตัว พี ซี ไอ device เนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่นอกเหนือจาก พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ ว่า beyond กว่านั้นที่เราบอกนะครับคือ ซี เอ็กซ์ แอล นะครับ Common Express Link นะครับอันนี้คือ introduce เพื่อรองรับ support เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ Common Express Link คืออะไรนะครับต้องบอกว่าการ communicate ระหว่าง processor กับ device ต่างๆนะครับที่ขี่อยู่บน พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยใน next gen นะครับมันจะ on top ด้วย ซี เอ็กซ์ แอล นะครับพอมันพอมัน on top ด้วย ซี เอ็กซ์ แอล ปุ๊บเวลา processor จะวิ่งเข้าไป access memory นะครับที่อยู่บน unit ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Smart เอ็น ไอ ซี นะครับ Graphic Unit ต่างๆ มันสามารถทำ direct process ได้เลยนะครับดึง Data ขึ้นมาได้เลย มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ พอ processor ก็ไม่ต้องทำงานนะครับนอกจากนี้นะครับใน step ถัดไปของ ซี เอ็กซ์ แอล เขามองเรื่องของการทำ pooling ของตัว memory นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นเรื่องของ เอส ซี ไอ วิ่งเข้ามาตอบโจทย์ในการ pool เรื่องของ disk นะครับใน layer ล่างแล้วนะครับแต่ pool ซี พี ยู กับ pool memory ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าโปรโตคอลหรือว่า layer ในการ compute เนี่ยมันยังไม่เร็วพอ แล้วก็ latency budget ต่างๆเนี่ยยังไม่ดีพอนะครับใน generation หน้า ซี เอ็กซ์ แอล จะเริ่มทำเรื่องของ memory pooling ได้นะครับ group memory ข้ามเครื่องได้นะครับเครื่องไหนมี memory เยอะนะครับก็ assign อีกเครื่องหนึ่งได้นะครับผ่านโปรโตคอลตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับวางอยู่บนพื้นฐานของ พี ซี ไอ ห้าจุด ศูนย์ นะครับแล้วอีกตัวนึงที่เราอัปเกรดขึ้นมานะครับเราเรียกว่า ยู พี ไอ สองจุดศูนย์ นะครับเป็น link communicate ระหว่าง socket กับ socket นะครับตัวล่าสุดเนี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ สิบหก Giga Transaction per sec นะครับข้อดีของ Intel ต้องบอกได้เลยว่ากลุ่มที่เป็นตัว Data Analytics นะครับต้องการใช้หน่วยประมวลผลเยอะๆต้องการใช้ Memory เยอะๆนะครับเราเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่สามารถ scale นะครับเครื่องตั้งแต่สอง socket ไปถึงแปด socket ได้เลยนะครับ scale ในลักษณะที่เป็น glueless นะครับไม่ต้องมีสวิตช์อะไรเพิ่มนะครับใช้เฉพาะ ยู พี ไอ Link ของตัว Intel นะครับก็ communicate ระหว่าง ซี พี ยู กับ ซี พี ยู ได้นะครับทำให้เครื่องขนาดใหญ่นะครับสี่ socket หรือแปด socket เนี่ยรองรับอยู่ในตัว ซี พี ยู ตัว fourth generation ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเพิ่มเข้ามานะครับโอเคนะอันนี้เรา move กลับมาดูอีกส่วนสำคัญนะครับอย่างที่เราบอกว่า accelerator ตัวนี้เรา introduce นะครับเพื่อเปลี่ยน moment ของ market นะครับไม่ใช่เรื่องของ core count แล้วก็ตัวของเอ่อความเร็วของ clock speed แล้วนะครับต้องบอกว่าเราเข้าไปวิเคราะห์การทำงานของข้อมูล processor ในส่วนที่เป็น data center นะครับข้อมูลที่เราได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรูปด้านบนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ common task นะครับ common task คืออะไรคืองานปกตินะครับ move data compress data encrypt data ทุกแอปพลิเคชันทำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันทำเนี่ยถ้าเราใช้ core ปกติที่มันทำได้ทุกอย่างนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความสิ้นเปลืองนะครับเปลือง core นะครับเราซื้อ core processor มาเยอะแต่มันทำ common task อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับสิ่งที่เราเห็นคือเรา move workload พวกนั้นเนี่ยมาอยู่บน accelerator ให้หมดนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่ซื้อ generation ใหม่ในตัว fourth gen Xeon นะครับสามารถใช้ประสิทธิภาพการประมวลผลบน core processor เนี่ยได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ workload ที่เป็น common task เนี่ยถูก move มารันอยู่บน accelerator ทั้งหมดนะครับอันนี้คือข้อดีของมันที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมี data output ให้ดูนะครับ data point ให้ดูว่ามันดีขึ้นอะไรบ้างนะครับโอเคทีเนี้ยทำไมเราต้องพูดถึงตัว accelerator ก่อนนะครับว่ามีความสำคัญว่าเรา move workload ออกมารันอยู่บนตัวเร่งแล้วนะครับตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะครับเราเริ่ม introduce ในการ optimize workload เนี่ยตั้งแต่เรา introduce ตัว เอ วี เอ็กซ์ ไฟว์ ทเวลฟ นะครับก็คือการ run vector แบบ parallel อยู่บน processor นะครับเราเป็นเจ้าแรกที่ introduce เข้าตลาดนะครับหลังจากนั้นมันเริ่มเกิด innovation นะครับเกิดการ run เอ ไอ ต่างๆโดยใช้ เอ วี เอ็กซ์ นะครับก็เกิดตัวของอย่าง Deep Learning Boost นะครับ วี เอ็น เอ็น ไอ นะครับ run optimize ขึ้นบน ซี พี ยู platform ของ Intel นะครับเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับลองไปดู paper นะครับบางบาง workload อาจจะเร็วขึ้นถึงหนึ่งร้อยเท่านะครับอย่างการทำ machine learning อะไรต่างๆนะครับหรือว่า deep learning โดย default เนี่ยก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับใน inference สามเท่าถึงสี่เท่านะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะ address ให้เห็นกับ market เนี่ยหลังจากที่เรา success ในส่วนที่ workload ที่เราเคย introduce มานะครับ product อื่นในตลาดทำตามเราเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เรา change market ไปแล้วนะครับเรา introduce ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ accelerator ตัวใหม่ที่เราจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในห้าตัวนี้ วันนี้เรารองรับ workload ที่มีอยู่ในปัจจุบัน และก็ workload ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตต่างๆ อีกมากมาย อย่างที่เราบอกนะครับ เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ ห้าจี Cloud to Edge ต่างๆนะครับ เราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่มีนะครับ เราวิเคราะห์จากเรื่องของ workload ของลูกค้าเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเล่าถึง workload ตัวแรกก่อน อย่างตัว เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Advanced Matrix Extension นะครับ ต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ย ถ้าเอามาทำ training นะครับ ต้องการการคูณกันของ Matrix อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ processor รุ่นเก่ามันไม่มีการคูณกันของ Matrix นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันค่อยๆ คูณกันทีละรอบนะครับ แต่พอตัวใหม่เนี่ยคูณกันของ Matrix เลยนะครับ มันไม่ได้เอาทีละแถวมาคูณกันนะครับ มันเอา Matrix Multiplier กันเลยนะครับ Benefit ที่ได้นะครับ อย่าง workload ที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทำเรื่องของเอ่อ speech recognition นะครับ เร็วขึ้นถึง แปดจุดหก เท่านะครับ Data ตรงนี้ไม่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดจุดหก เท่านะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องเนี่ยถ้าเราเคยใช้ แปด เครื่องเหลือแค่เครื่องเดียวนะครับ ในเครื่องใหม่ เฉพาะ workload ที่เป็น เอ ไอ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรา build อยู่ในทุก เอส เค ยู ใน fourth gen นะครับ ส่วนที่สองนะครับ Dynamic Load Balancer ต้องบอกว่า Network Packet Process สมัยก่อนเนี่ย เวลามันรันอยู่บน processor นะครับ processor เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่ทำ load balancer นะครับ ซอฟต์แวร์จะทำนะพอเวลาซอฟต์แวร์ทำเนี่ยมันกระจาย workload ได้ไม่ดีอยู่บน core หลายๆ core นะครับ ซี พี ยู ตัวใหม่เราใส่ Dynamic Load Balancer เข้าไปนะครับ ซอฟต์แวร์ไม่ต้องทำแล้ว push data มาเลยนะครับ push การประมวลผล packet เข้ามาเลยนะครับ ซี พี ยู จะเป็นคนจัดการทั้งหมดว่าไปอยู่ core ที่ไหนกระจายให้มากที่สุดนะครับ balance load ให้ได้มากที่สุด อันนี้มันจะได้ throughput ที่เพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหมาะสำหรับงานที่เป็น network ต่างๆนะครับ งานที่เป็น ห้าจี งานที่เป็นแบบ web server งานที่กลุ่มทุกอย่างที่เป็น Network Packet Processing นะครับ งาน Firewall ต่างๆนะครับ ลองคิดเรื่องไอเดียเรื่องแบบ Virtual Switch อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเข้ามาเร่งในเรื่องการทำงาน Packet Network ทั้งหมดนะครับ ตัว ดี แอล บี อย่างตัว Dynamic Load Balancer นะครับ อันนี้คือตัวเร่งตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามเนี่ยเราเรียกว่าตัว Data Streaming Accelerator นะครับ หรือว่า ดี เอส เอ นะครับ ดี เอส เอ เนี่ยตัวนี้เราใส่มาทุก เอส เค ยู ของ Intel นะครับ ดี เอส เอ ทำงานยังไงนะครับ ต้องบอกว่าขณะ processor ประมวลผลเนี่ย ทุกครั้ง Data ไม่ว่าจะอยู่บน Solid State อยู่บน Disk อยู่บน เอ็น วี เอ็ม อี หรือว่าอยู่บน Memory นะครับ มันต้องดึง Data ขึ้นมาประมวลผลนะครับ ขณะที่มันกำลังดึง Data ขึ้นมานะครับ ซี พี ยู จะ spin idle นะครับ spin รอนะครับ ไม่ได้ทำงาน เพราะฉะนั้น process เนี่ยมันจะเสียเวลานะครับในการ move data ทั้งหมด เราก็เลยใส่ตัว offload เข้าไปเราเรียกว่า ดี เอส เอ นะครับ ซี พี ยู สั่ง ดี เอส เอ ปุ๊บ ดี เอส เอ move data ให้นะครับ พอ move เสร็จเมื่อ Data พร้อม ซี พี ยู ก็ประมวลผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดี เอส เอ ข้อดีของมันคือมันทำมาเพื่อการ move data โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเก่งในการเคลื่อนย้าย Data ต่างๆของมันนะครับ เพื่อรอให้ processor เนี่ยก็ทำทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ ขณะ move data ถ้ารุ่นเก่า ซี พี ยู spin idle นะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับคือมี ซี พี ยู ว่างแต่ว่ามันรอ Data move เสร็จนะครับอันนี้ก็เพิ่มความเร็วในการประมวลผลนะครับทุกแอปพลิเคชันใช้แน่นอนนะครับในตัวอย่างตัว ดี เอส เอ หรือว่าตัว Data Streaming นะครับตัวที่สี่นะครับเราเรียกว่าตัว In-Memory Analytics Accelerator ต้องบอกว่าทุกวันนี้ ไอ เอ็ม ดี ดี นะครับ In-Memory Database เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับคนเอา Data ทั้งหมดเนี่ยไป compress และขึ้นไปอยู่เป็น Memory นะครับตั้งแต่ เอส เอ พี HANA มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอย่างตัว เอส คิว แอล Oracle อะไรต่างๆนะครับทุกคนเห็น benefit ในการใช้ In-Memory Database ทั้งหมดนะครับทีนี้เรื่องของ In-Memory Database เราก็มองว่าจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นนะครับ Intel ก็มองว่าใส่ Accelerator เข้าไปตัวหนึ่งที่ช่วยในการ move data เข้าและออก memory ทั้งหมดนะครับเพราะทุกครั้ง data จะถูก query อยู่บน memory นะครับ data จะถูกอ่านแล้วก็ compress เข้ามาอยู่ใน memory นะครับแล้วก็ถูก decompress ออกมาเวลาประมวลผลนะครับเราใช้ accelerator ตัวนี้ทำงานทั้งหมดนะครับ ซี พี ยู processor ไม่ต้องทำงานนะครับก็จะเร่งความเร็วในส่วนที่เป็น in memory data data analytics ทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราพร้อมสำหรับ in memory ในส่วนที่เป็น open source เนี่ยหลายแบรนด์แล้วนะครับส่วนที่เป็น commercial อย่าง เอส เอ พี HANA Oracle กำลังจะ announce หลังจากเราตอนนี้นะครับเรา develop ร่วมกับเขาในการใช้ประโยชน์ในตัว accelerator ตัวนี้นะครับอย่าง ไอ เอ เอ นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เรายังใส่เข้ามาอีก คิว เอ ที นะครับต้องบอกว่า คิว เอ ที เนี่ยเราเห็นตลาดตรงนี้มานานแล้วนะครับถ้าใครเคยเล่นเนี่ยจะเห็นว่า Intel เคยผลิตการ์ด คิว เอ ที ตัวหนึ่งนะครับเป็นการ์ดแยกนะครับออกมาจาก ซี พี ยู นะครับหน้าที่ของมันคือ compress decompress encrypt decrypt นะครับเข้ารหัสถอดรหัสนะครับเพราะว่าทุกวันนี้คนใช้ mobile นะครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาปุ๊บเข้ารหัสหมดนะครับเป็น เอส เอส แอล เอช ที ที พี เอส อะไรต่างๆ การส่งข้อมูล transfer ข้อมูลเข้ารหัสทั้งหมดนะครับการเก็บ Data ลงดิสเข้ารหัสทั้งหมดนะครับการเซฟไฟล์ compress ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย process เหล่านี้นะครับถ้ามันต้องการต้องถ้าทุกแอปพลิเคชันต้องทำอยู่แล้วนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ core processor เลยนะเพราะว่า core processor อย่างที่บอกนะครับมันถูก optimize มาให้ run workload หลากหลายหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ compress decompress encrypt decrypt นะครับเราใช้ คิว เอ ที run ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็ move data เนี่ยออกมา run ตรงนี้นะครับสมัยก่อนเราทำอยู่บนการ์ดนะครับ user หลายเจ้าใช้ success นะครับทีนี้เราเห็นว่ามันมันเป็นเหมือน general use case มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ move จากส่วนนั้นนะบนการ์ดเข้ามาอยู่ใน ซี พี ยู socket ของเราเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่อย่างตัว คิว เอ ที ที่เราใส่เข้ามานะครับก็ ห้า ตัวตัวนี้ที่เรามีแล้วก็มีเฉพาะของตัว Intel processor เท่านั้นนะครับอย่างที่บอกว่า market นะครับมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเรามองที่ workload เป็นตัวสำคัญนะครับ benchmark ต่างๆที่มันรันเนี่ยมันอาจจะรันอยู่บนแค่หน่วยประมวลผลนะครับแต่พอ overall ที่เป็น real world workload นะครับ Intel เราสามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่าในส่วนนี้นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่เราบอกว่าเรื่องของตัว Sustainability กับตัว Energy นะครับกราฟเนี้ยเรา run ให้เห็นนะครับในโปรเซสเซอร์เดียวกันนะครับ Generation สี่ เหมือนกัน Sapphire Rapids เหมือนกัน Turn on กับ Turn off ตัว Accelerator ที่เราบอกนะครับสิ่งที่มันได้นะครับอย่างดูอย่างตัว workload I A A นะครับถ้า turn on turn off อันนี้คือ performance per watt ที่มันดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ workload ที่เป็น A I นะครับถ้าเราใช้ ซี พี ยู ปกตินะครับ run อยู่ baseline ปกติ พอเรา turn on ตัว accelerator ขึ้นมานะครับ performance per watt ดีกว่าเดิมนะครับสามารถวิ่งไปถึง สิบ เท่าได้นะครับอย่างหรือว่ากลุ่มที่เป็น คิว เอ ที นะครับ compress decompress ถ้าเรา turn off นะครับมันเป็นอยู่ที่ baseline แต่พอเรา turn on มาปุ๊บ performance per watt นะครับกระโดดขึ้นไปเลยนะครับการเข้ารหัสการ compress อะไรต่างๆนะครับเพราะว่า data พอมันถูก offload มารันอยู่บน accelerator นะไฟมันก็ไม่ต้องจ่ายไปที่ core processor นะครับแล้วก็ accelerator เนี่ยกินไฟเท่าที่มันต้องการนะครับมัน efficiency มันสูงกว่านะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า workload ทั้งหมดที่เราพูดถึงตัวเร่งต่างๆเนี่ยก็จะถูกเร่งแล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เรา represent ให้เห็นนะครับว่าถ้าลงทุนตัวใหม่อย่าง fourth generation เนี่ยเราเทียบกับตัว third generation generation เก่านะครับของเก่าเนี่ย baseline เราใช้ ห้าสิบ เซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้ตารางเนี่ยเราทำให้ดูนะครับเราเปลี่ยนมารันบน A I นะครับเราใช้ ซี พี ยู ตัวใหม่ fourth generation นะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยจาก ห้าสิบ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ซี พี ยู ตัวใหม่ใช้แค่ สิบเจ็ด เซิร์ฟเวอร์นะครับสามารถรันที่ workload เท่ากันนะครับ ที ซี โอ ต่ำลงนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด ที ซี โอ ลงได้นะครับลดการปล่อย carbon footprint ต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าใช้พลังงานไฟที่มันลดลงนะครับหรือว่าตัวอย่างที่สองนะครับงานที่การรันตัว Database นะครับอย่างที่บอกพอเราเริ่มมีตัวเร่งแล้วนะครับ in memory accelerator ต่างๆนะครับเราใส่เข้ามาแล้วมันทำให้ throughput output ได้เยอะขึ้น latency ดีขึ้นนะครับของเดิมใช้ ห้าสิบ เซิร์ฟเวอร์นะครับของใหม่เนี่ยใช้แค่ สิบแปด เซิร์ฟเวอร์ก็รันนะครับ performance throughput ที่เท่ากันได้นะครับหรือว่างานที่เป็น high performance computing นะครับ OpenFOAM นะครับการ calculation อะไรต่างๆนะครับของเดิม ห้าสิบ เซิร์ฟเวอร์ baseline นะครับของใหม่ใช้แค่ สิบหก เซิร์ฟเวอร์นะครับจะเห็นว่า Gen over Gen นะครับ third Gen มา fourth Gen เนี่ยเราเติบโตในเรื่องของ performance แบบก้าวกระโดดนะครับลดการใช้ ที ซี โอ ลงค่อนข้างเยอะนะครับลด carbon footprint ต่างๆ ด้วยตัวเร่ง accelerator ต่างๆ ที่เรามีนะครับปัจจุบัน workload อะไรบ้างที่สามารถ impact ในส่วนที่เป็น accelerator เราบ้างนะครับถ้ามองเข้าไปต้องบอกว่าเกือบทุก business เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ A I เราเจออยู่แล้วในทุกอุตสาหกรรมนะครับเรื่องของ Network ห้าจี อาจจะเจอในกลุ่มที่เป็น Telco นะครับ Core Network นะครับก็เลไปถึงตัว VLAN ตัว Edge Device ต่างๆนะครับเรามี solution ที่ optimize ทั้งหมดนะครับเรื่องของ Storage นะครับไม่ว่าจะเป็น เอช ซี ไอ หรือว่า Storage ที่เป็น Open Source ตัว Ceph ต่างๆนะครับอย่างที่บอกเรามีตัวเร่งตัว ดี เอส เอ อะไรต่างๆนะครับมันทำให้ performance ที่มันดีขึ้นนะครับเรื่อง เอช พี ซี เดี๋ยวเราพูดถึงนะครับมีหลายตัวเลยที่น่าสนใจในส่วนที่เป็น High Performance Computing นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นตัว Data Analytics นะครับเรามีตัว เอ ไอ นะครับเรามีการ Compress Decompress หรือว่า ไอ เอ เอ นะครับตัวนี้ก็จะช่วยเร่ง workload ต่างๆของเรานะครับ โอเค อันนี้เป็น data point ที่เราชี้เห็นนะครับว่า Gen over Gen นะครับถ้าเราอัปเกรดขึ้นมาดีขึ้นขนาดไหนนะครับ In general นะครับ general purpose เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเป็น workload เอ ไอ นะครับอย่างที่บอกนะครับเราสามารถเร็วขึ้นได้ถึง สิบ เท่านะครับเพราะว่าของเดิมมันไม่มีการคูณกัน matrix อย่างตัว เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับของใหม่ E M X เร็วขึ้นประมาณ สิบ เท่านะครับ Network ที่เป็น ห้าจี วี แลน นะครับกลุ่มที่เป็น Telco ต่างๆนะครับอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ที่มี ไอ เอส เอ นะครับตัว Optimize เฉพาะตัว ห้าจี นะครับเร็วขึ้นประมาณ สอง เท่านะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็น Network Storage นะครับเร็วขึ้นประมาณ สอง เท่า Data Analytics เร็วขึ้นประมาณ สาม เท่านะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับ overall เนี่ยในเรื่องกลุ่มที่เป็น High Performance Computing นะครับก็จะมี improve ในเรื่องของ performance per watt นะครับสามารถเร็วได้ถึง สองจุดเก้า เท่านะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกตัวหนึ่งที่ตัวน่าสนใจคือตัว Max Series นะครับหรือว่าตัว High Bandwidth Memory นะครับ Memory ที่อยู่ในตัว Socket เลยนะครับสามารถเร็วกว่าเดิมใน workload นะครับได้สูงถึง สามจุดเจ็ด เท่า นะครับทีนี้ต้องบอกว่า ขาเนี่ยเป็นขาที่ Intel ค่อนข้างสนใจนะครับเรื่องของ High Performance Computing หรือว่า Super Computer ต่างๆนะครับ Intel ไม่ได้หายไปไหนในตลาดนี้นะครับวันนี้เรากำลัง introduce แล้วก็ build ตัว Super Computer ที่เร็วที่สุดอยู่นะครับกำลังจะออนไลน์ขึ้นมาปีนี้นะครับความเร็ว peak อยู่ที่ สอง exaflop นะครับชื่อมันก็คือ Aurora นะครับโดยใช้เทคโนโลยีของ Intel ทั้งหมดนะครับในการ optimize อย่างที่บอกว่าเป็นเป็น fourth generation นะครับ Sapphire Rapids นะครับมี graphic unit ของเราด้วยนะครับอย่าง Ponte Vecchio หรือว่าตัว Data Center จี พี ยู นะครับแล้วก็อย่างที่บอกใน workload ที่เป็น เอช พี ซี ทั้งหมดนะครับเราใช้ตัวเร่งด้วยแล้วก็การประมวลผลที่มันเร็วขึ้นด้วยนะครับทำให้ดึง performance ใน workload ที่เป็น เอช พี ซี ได้เร็วขึ้นนะครับถามว่าเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับต้องบอกว่า overall นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนะครับ high performance computing ต่างๆนะครับกลุ่มที่เป็น system modeling นะครับเรื่องของการวิเคราะห์แผ่นดินไหวอะไรต่างๆนะครับ energy financial service นะครับกลุ่มที่เป็น life science นะครับวิเคราะห์ genomic sequencing ต่างๆหรือว่า manufacturing นะครับเราเร็วขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับหรือว่าบางกลุ่มนะครับอย่างกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็เร็วขึ้นประมาณ สองจุดหก เท่า นะครับแต่วันนี้ถ้ากลุ่ม in general ยังไม่ตอบโจทย์ในส่วนที่การใช้งานแบบอยากได้ระดับ premium performance นะครับเรามีอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะ introduce ในตัว market เราเรียกว่าตัว Intel Xeon ซี พี ยู Max Series นะครับ Max Series เนี่ย ใน socket ของเรานะครับเราใส่ตัว High Bandwidth Memory เข้าไปด้วยนะครับหรือว่า เอช บี เอ็ม ทู อี นะครับใส่เพื่อเพิ่ม bandwidth ในการ access memory ให้เร็วขึ้นนะครับแน่นอน ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ยค่อนข้างเร็วแล้วใน generation ใหม่นะครับก็จะแต่แต่ตัวมันจะมี boundary อยู่ประมาณ สามร้อย กิกะไบต์ per sec นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการ boundary ที่สูงกว่านั้นนะครับหนึ่ง socket ต้องการตอบสนองที่หนึ่ง เทราไบต์ per sec นะครับต้องเฉพาะตัว high bandwidth memory เท่านั้นที่จะเข้ามาตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันใส่ตัว memory เข้ามาเลยนะครับข้อดีของมันเนี่ย workload ที่เป็น high performance computing หลายตัวเนี่ยต้องการ high bandwidth memory นะครับแต่อีกข้อหนึ่งก็คือขนาดมันไม่ใหญ่นะครับหนึ่ง socket เนี่ยใส่ได้ หกสิบสี่ กิกนะครับแต่ว่ามีหลายแอปพลิเคชันเลยที่ optimize สำหรับมัน นะครับถ้าในในเครื่องทั่วไปเนี่ยสอง socket ไม่เกิน ร้อยยี่สิบแปด gig นะครับเราสามารถใส่ scenario แรกได้ที่เราเรียกว่า H B M only นะครับ H B M only คืออะไรก็คือใส่เฉพาะตัว ซี พี ยู ที่มี High Bandwidth Memory H B M เข้าไป เราไม่ต้องใส่ ดี ดี อาร์ เลยนะครับเครื่องนั้นจะประหยัด cost มากนะครับซื้อเครื่องไปหนึ่งเครื่องใส่แค่ ซี พี ยู แล้วก็ Network Card ออกไปเลยนะครับแล้วก็การประมวลผล Memory ของมันเนี่ยจะอยู่บน Socket ซี พี ยู ทั้งหมดนะครับข้อดีคือ no code change นะครับแอปพลิเคชันไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนเห็น Memory เหมือนเดิมนะครับแต่เป็น Memory ที่ความเร็วสูงนะครับอันนี้คือโหมดแรกที่มันสามารถทำงานได้นะครับแต่ถ้า requirement memory เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่กว่า ร้อยยี่สิบแปด gig ในเครื่องสอง socket นะครับเรายังมีอีก สอง โหมดให้รันนะครับก็คือ Fab mode Fab mode ก็คือเราใส่ ดี ดี อาร์ ใส่ ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยใส่มี High Bandwidth Memory ด้วยแอปพลิเคชันต้องรู้จัก Memory ทั้ง สอง ชนิดนะครับแล้วก็วาง Data ให้มันถูกต้องนะครับหรือว่าอีกโหมดหนึ่งนะครับเราเรียกว่าโหมด Caching นะครับ layer นี้คือแอปพลิเคชันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ High Bandwidth Memory เนี่ยใช้เป็น Cache นะครับก็คือเหมือน Cache แอล สี่ นะครับมี Cache แอล สาม แล้วก็เป็น Cache แอล สี่ เป็นตัว High High Bandwidth Memory เข้ามานะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นตัว ดี ดี อาร์ นะครับก็สามารถตอบสนองแอปพลิเคชันที่ต้องการ Superior Performance อยู่บน Memory ได้นะครับแล้วก็ Intel นะครับเราเป็นเจ้าเดียวที่มีอยู่ในตลาดนะครับในส่วนที่เป็นตัว High Bandwidth Memory ตัวนี้นะครับเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับเมื่อกี้กราฟที่เราโชว์ให้ดูเป็นกราฟตัว ซี พี ยู ปกตินะครับกราฟแท่งที่มันคู่กันมาเนี่ยคือตัวที่เป็น High Bandwidth Memory นะครับอันนี้คือ Workload ที่เป็น เอช พี ซี นะ High Performance Computing ทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าหลาย Workload เนี่ยต้องการ Bandwidth Memory ที่มันสูงขึ้นนะพอมัน take benefit จริงๆ มันสามารถเร็วขึ้นได้ สอง เท่า หรือว่า สาม เท่าในหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะครับแล้วอันนี้เราต้องดูนิดนึงว่าแอปพลิเคชันน่ะ need กลุ่มที่เป็น High Bandwidth Memory นะครับเพราะว่าอย่างกลุ่มตรงกลางเนี่ยก็บางตัวก็อาจจะไม่ไม่ไม่ต้องการความเร็วที่สูงบน Memory นะครับแต่ว่าหลายหลายแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถวิ่งเข้าไปตอบโจทย์ได้นะครับในส่วนที่เป็นตัว เอช บี เอ็ม ตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายอย่างที่เราบอกนะครับเรา launch product นะครับเรา test กับ ecosystem ของเราทั้งหมดนะครับลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับเขาใช้ early adopt program นะครับก็คือส่ง sample ซี พี ยู เนี่ยไป test เพื่อเรามั่นใจว่า accelerator ต่างๆ ที่เรา introduce ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับเรามี use case หลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่บน Cloud Alibaba Google Cloud นะครับหรือว่ากลุ่มที่เป็น next gen อย่างกลุ่มที่เป็น Telefonica นะครับเป็น ห้าจี นะครับเขาเอา ซี พี ยู ตัว Sapphire Rapids ไปใช้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใน test case ต่างๆเนี่ยเรามี knowledge พร้อมที่จะส่งเทคโนโลยีตัวใหม่ๆ เข้ามาในตลาดนะครับแล้ววันนี้เราก็ค่อนข้างพร้อมกับกลุ่มที่เป็นตัว Xeon นะครับเดี๋ยว session ต่อต่อจากผมก็คือจะเป็น session ของ โอ อี เอ็ม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามี Product อะไรที่ available สำหรับ fourth generation บ้างนะครับแล้วก็ ต่อท้ายนิดนึงนะครับ อันนี้ทาง Marketing อยากให้นำเสนอคือตัว Xeon เนี่ยเรา extend port ลงมาด้วยนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าขนาดเล็กก็คือกลุ่มที่เป็น Workstation นะครับก็คือสามารถแบบทำงานที่เป็น Workstation นะครับกลุ่ม Professional ต่างๆ อยากได้เครื่อง Workstation นะครับแต่ว่าอยากได้ performance แบบ superior เหมือน Server นะครับเรา extend ตัว Sapphire Rapids นะครับลงมาอยู่บน Workstation ด้วยนะครับซึ่งตัวเนี้ยเราใส่โค้ดเนมว่าตัว Xeon W นะครับมี สอง ซีรีส์นะครับซีรีส์สามพัน กับซีรีส์สองพัน นะครับซีรีส์สามพัน ก็จะเป็นซีรีส์ที่แบบ X Expert นะครับรันแบบ performance บน Workstream เยอะๆนะครับสูงสุดก็คือ ห้าสิบหก core นะครับหรือว่ากลุ่มที่เป็น mainstream นะครับก็คืออยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ core นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นตัวที่เรา extend port เข้ามาในส่วนที่เป็นตัว Sapphire Rapids